ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียบตัวบดสามยี่ห้อกันนะครับ อ่ะตัวแรกตัวไหนเอ่ย
ตัวแรกอันนี้เป็นตัว Simple เลยค่ะ ของ IKEA ราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือ สองร้อยเก้าสิบ เนี่ยแหละค่ะ
อืมตัวที่สองครับ
ตัวที่สองไล่ขึ้นมา
อันนี้ของจีนได้มาจาก เจ เจ Mall ราคาพันกว่าบาท
โอเค และสุดท้ายก้าวกระโดดมาก Comandante นะคะ ตอนซื้อมา เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าหมื่นกว่าบาทเรียบร้อย
อันนี้ที่บดกาแฟหรือบิตคอยน์จ๊ะ
<laughs> บิตคอยน์ก็ยังสู้ไม่ได้จ้าตอนนี้ อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูนะครับว่าเครื่องบดสามตัวนี้แตกต่างกันยังไง แล้วมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องจ่ายแพงกว่านะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะเอาเมล็ดกาแฟมาจำนวนหนึ่งนะ อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ใช้เมล็ดกาแฟแบบน้ำหนักตามที่เราจะเอาไปดริปหรือว่าไปชงจริงนะครับ แค่เอามาลองดูว่า ใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วเนี่ยแบบว่าบดง่ายหรือบดยากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ความละเอียดของเมล็ดกาแฟเนี่ยที่เราเอาไปบดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน
เพื่อความเท่าเทียมนะคะ เราจะใส่เม็ดกาแฟที่น้ำหนัก ห้า กรัมเท่ากัน จะได้รู้ว่าอันไหนมันฝืด อันไหนมันช่วยทุ่นแรงแค่ไหน เท่าไหร่ละ สี่ละ
แล้วแล้วถ้าเกินแล้วจะออกไปยังไง
ก็เอาออก อ่ะ ปกติไม่ทำงี้หรอ
ปกติใส่ถ้วยตัวกล่องอะไรเขาจะเทใส่
<laughs> เออใช่มันเป็นความโปรอะเนาะ
อ่า
อ่ะ มาลุ้น
ตัวแรก
สองร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไง
อ่า
ใช่ไหม ฮัลโหล นี่คือ <laughs> มีความแบบว่าเหมือนเด็กไม่เคยบดกาแฟ โอเค น่าจะหมดแล้ว
อ่า
ท่าทางก็ประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวเราค่อยให้เทียบกันทีเดียว
โอเค เอาวางไว้ก่อน
อ่าฮะ
โอเค
ตัวที่สองนะครับอันนี้
ตัวที่สองของจีนนะคะ
นี่
พันกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ ใช่เออเบอร์บดทั้งสามตัวเนี่ยคือเราตั้งแล้วสำหรับเอาไว้สำหรับดริปกาแฟโดยตรงเลยนะ ถ้าเป็นของอีเกียเนี่ยก็ มันไม่มีคลิกไม่มีแบบให้ให้ดูว่าได้กี่คลิกนะครับเราก็ลอง test แล้วก็ดูความหยาบของเมล็ดกาแฟมาเรียบร้อยแล้วส่วนของจีนตัวเนี้ยใช้ประมาณสองรอบ ที่ตัวตัวบิดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งใช้กี่คลิกนะ
ยี่สิบสามคลิกค่ะ
ยี่สิบสามคลิกนะครับโอเค
ตัวจีนว่า
อ่า เดี๋ยวทีนี้มาลองดูที่บดจีนนะครับ อ่า
ห้ากรัม
ใส่ใส่ข้างบนนะใส่ข้างบนนะ
เออรู้แล้ว อ่ะ
ดึงเลย เออ เก่งมาก
มันต้องใช้รุนแรงนิดหน่อย
อ่า ฟึบฟึบ
แต่อันนี้ก็ดูขนาดพกง่ายดีนะ
อ่า
อ่ะ พร้อม
ไปครับ
เอ้ย ใช้ได้ก็ดูลื่นๆอยู่ ไม่มีตะกุกตะกักเหมือนเมื่อกี้
แต่ก็ยังมีแบบ
แต่ก็มีแบบมีความไม่สม่ำเสมอเนาะ
อ๋อ
แต่เวลาก็เร็วขึ้นเลยอะรู้สึกได้
ชัดเจน
อืม ไปต่อ
ไปต่อนะครับ
ที่พระเอกของเรา
ไม่ใช่ของเรา เพราะเราไม่มี
ของฉัน
<laughs>
ของฉัน
ถ้าได้ยินเสียงด้านนอกนี่ก็คือเสียงกำลัง ตอกกระเบื้องอยู่นะฮะ กำลังซ่อมกระเบื้องอยู่
งานคราฟ
งานคราฟต์ งานคราฟต์
อ่ะ
อ่า
โอเค จับตามอง
ปีดปีด
อืม
อ่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมอยู่แล้วเพราะว่ากดอัดอยู่ตลอดเวลา
<laughs> ไป อุ้ย นี่อะไรเนี่ย ถามจริง เหมือนยังไม่ได้ใส่เม็ดเลย คือมันลื่นจนไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังอะหมดแล้ว
หมดแล้วด้วย นี่
ลื่นเกิน
ลื่นเกิน
นี่ขนาดเก็บไว้หมดอันสุดท้าย
อ่าฮะ
ตอนเหลือแรงน้อยๆ
อ่า
อ่ะ มาเท
โอเค เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องกลิ่นกันดูนะครับ เขาบอกว่าที่บดเนี่ย comandante เนี่ยมันให้กลิ่นของกาแฟที่ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ เราก็จะทดสอบโดยการที่เราจะให้น้องเนี่ยลองดมกลิ่นเมล็ดกาแฟจากที่บดทั้งสามตัวแล้วก็ให้ทายว่าอันไหนกลิ่นดีที่สุดนะครับ
ขอดมอันนี้ก่อน เล่นๆ เม็ดในถุง
อ่ะ อันนี้ไม่บอกว่าอะไร อันนี้อันที่หนึ่ง ดมแล้วจำไว้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ นี่อุตส่าห์ไม่แอบดูบทเม็ดไอ้นี่ด้วยนะ มิติอะ
ดีมาก อ่ะ ตัวที่สอง
หรือว่า อืม
ตัวที่สาม
ฉันว่า เออขอสองใหม่ได้
อ่ะ ขอสองใหม่
อยู่ที่แรงลมด้วยปะวะ
<laughs> สองกับสาม
อืม อุ้ย
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้คือ
สาม
สามฝั่งนู้นคือสองอันไหนดีกว่าชูขึ้นมา
มีแล้วกัน
หนักเก่งมาก
จริงเหรอ
จริง
ถามจริง
จริง
สุดยอด
มันต่างกันเยอะไหม
คือหนึ่งอะไปเลย
คือหนึ่งคือกลิ่นไม่ดีเลย
<laughs> แบบเค็มๆไงไม่รู้อะ
แล้วสองกับสามอ่ะมันแบบ
แห้งๆอะ
ต่างกัน
ต่างกัน คือสามอะมันกลิ่นมัน balance กว่าแบบมันครบอะแต่สองอะกลิ่นก็สดชื่นหน่อยๆกลิ่นก็แรงแต่ว่ามันไม่ค่อย แบบเหมือนกลิ่นเดียวมันมีกลิ่นเดียวอะคือกลิ่นสดชื่น
อืม
กลิ่นแบบผลไม้ผลไม้แต่อันสามคือแบบเหมือนกลิ่นกาแฟก็หนักด้วยกลิ่นผลไม้ก็หนักด้วย
คือกลิ่นอยู่ครบกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่
อืมโอเค
ก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วส่วนสองก็คือ
<laughs> สุดยอด
ของจีนของเรานั่นเอง
อ๋อแสดงว่าพันกว่าบาทก็ดีเหมือนกัน
ก็ใช้ได้สำหรับคนงบน้อย
ยอดจริงๆอืม อ่ะเบอร์หนึ่งก็คืออีเกียใช่ไหม
อ่าฮะ
อันเนี้ยค่อนข้างปรับได้แบบ range น้อยมาก คือ ปรับได้หยาบ ไม่มีสเกลบอกเลยแล้วหมุนก็ลำบากหมายถึงหมุนตอนปรับนะ แล้วก็หมุนตอนตอนบดด้วย
อืม
แล้วเม็ดที่ได้ออกมาก็คือไม่สม่ำเสมอเลย
อ่าฮะ
อืม
อ่า
ส่วน
ของจีนของจีน
ของจีนนะคะ ก็ ตอนที่บดก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ง่ายขึ้นกว่าเบอร์หนึ่งเยอะ แล้วก็ เบอร์ไอเม็ดกาแฟที่ได้ออกมา ก็ค่อนข้างมีมิติที่ดีกว่าเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีความสม่ำเสมอดีกว่าหน่อย
ก็ถือว่าใช้ได้
ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังมีแบบผง มันจะทำให้เวลาที่เราชงอ่ะ มันจะเกิดรสที่ไม่สม่ำเสมอขึ้นได้
อ่าคือความความละเอียดของเมล็ดที่บดออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยสม่ำเสมอว่างั้นเถอะ
อืม แต่ว่าก็ไม่เท่าเบอร์หนึ่งที่แบบเห็นชัดเจน
อ่า แล้ววัสดุ แล้ววัสดุการ
วัสดุ
อ่าฮะเป็นไงแบบ
วัสดุอันนี้ก็ดู คงทนดี แต่ว่า หลังจากที่ได้ลองทำตกมาแล้ว ก็มีความแบบว่าเป็นรอยง่ายอยู่นะคะ อืม ก็อาจจะรูปลักษณ์ดีแต่ไม่ได้ทนขนาดนั้น
อ่า ตัวที่สาม
และ สุดท้าย Comandante นะคะ แน่นอนว่ามันสุดลื่นไหลตอนที่บดเนาะ จากที่เห็น แล้วก็เม็ดที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างสม่ำเสมอมาก
อ่าฮะ
คือเอาเม็ดมาเกลี่ยดูแล้วมันก็ขนาดเท่ากันเกือบจะเป๊ะหมดเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีฝุ่นผงที่มันจะทำให้รสชาติเนี่ยเพี้ยนตอนที่ชง
อืม
อืม
แล้วก็แบบวัสดุการผลิต
วัสดุอันนี้นะคะ ข้างในเขาบอกว่าเป็น เอ่อ ใบมีดสแตนเลสชุบนิกเกิล อืม
อืม
แล้วก็ลักษณะใบมีดก็คือเป็น conical คือมันจะทำให้การบดเนี่ยมีมิติ อืม
อืมมาตรฐานเยอรมนี
ใช่แล้ว
อ๋อดังนั้นแสดงว่า เบอร์หนึ่งนี่คือตัดทิ้งได้เลย
อืม
แล้วสมมุติว่าคือถ้า งบถึงก็ควรจะไป
สาม
เบอร์สาม Comandante
อืม
แต่ว่าถ้างบน้อยเบอร์สองก็หยวนหยวนไหม
หยวน
ถือว่าใช้ได้
หรือว่าจริงๆ ใครแบบว่ายังไม่อยากลงทุนกับกาแฟขนาดนั้น แต่ว่างบก็ถึงก็ลองเบอร์สองก่อนก็ได้ แล้วเชื่อว่าวันหนึ่ง <laughs> มันจะมาถึงเบอร์สาม
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ
สวัสดีค่ะ